อย่างแรกมองภาพตัดนะครับมองภาพผ่าครึ่งออก ระหว่างร่องลึกปึ๊บจะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็รอยขีดข่วนจะเป็นแบบนี้ ทีนี้แสงมันเข้ารอยขีดข่วนเนี่ยมันจะไม่เห็นเงากับตัวที่มันรับแสงใช่ไหมครับก็คือ แสง contrast แสงตัดอ่า แสง contrast ใส่ก็คือบอกถึงสันความวาวนะครับอย่างแรกแหละผมเข้าใจแล้วมันต้องมีเหลี่ยมแสงขาวบวกกับฝั่งเป็นเงามืดเพื่อให้เกิดร่องลึกทีนี้อารมณ์ของการเขียนรอยแตกร้าวเนี่ยถ้าเราเขียนแบบนี้มัน มันดูไม่ธรรมชาติใช่ไหมครับ มันต้องมีหนักเบาสมมติเราเขียนนะฮะ มัน บางทีมันต้องมีหนักเบาของความแตกร้าวเนาะปึ๊บ นะอันนี้ผมเขียนร่องลึกแล้ว อาจจะแตกร้าวนิดนึงเหมือนเราเคยเจอผนังเจออะไรพวกนี้เห็นไหมฮะ เขียนอารมณ์ความแตกร้าวก็ต้องอย่าให้มันเท่ากันหมด เนี่ยหลังจากนั้นก็ ตรงไหนมันลึกก็ใส่น้ำหนักเข้าไป ปึ๊บ อ่า ใส่น้ำหนักเข้าไป ทีนี้ไม่พอนะครับมันจะดูไม่ลึกถ้าเราไม่ใส่ สันขาวเข้าไปแบบนี้คู่กัน นะก็คือใส่เข้าไปหน่อยนะครับเพื่อให้เกิด ถ้าเป็นงานอย่างที่ผมสักชุดเกราะอะไรพวกนี้ต้องใส่แสงคอนทราสต์เข้าไปสันหน่อย อย่างน้อยมันจะเห็นมีความวาวเกิดขึ้นนะครับ อ่านี่คือเหลี่ยมที่มันรับแสง ไม่งั้นจะกลายเป็นรอยขีดข่วน จุดหนึ่งจุดที่หนึ่งละก็คือทีนี้ทีนี้แสงเงาก็จะเป็นปกติละ นะแสงเงาก็จะเป็นปกติ เนี่ยเนี่ยพวกนี้ก็จะเป็นแสงเงาปกติอันนี้คือการเมคอย่างแรกก่อนนะครับ เห็นไหมมันจะได้ดูเป็นร่องลึกละ ถ้ามันเล็กล่ะมันเล็กก็เหมือนกันครับยังยังต้องแบบนี้แหละเพราะไม่งั้นมันไม่เป็นร่องลึกเลยมันจะกลายเป็นว่ารอยบาก รอยขีดข่วนนิดเดียวเห็นไหม มันจะดูเป็นเหลี่ยมร่องลึกนะครับใส่สัน สว่างเข้าไปอารมณ์ของร่องลึกก็ แบบนี้นะฮะทีนี้ของคุณเคนก็ โอเคเห็นไหมมีมีเขย่าเส้น เนี่ยถ้าตรงเนี้ยถ้าใส่นี้ได้ <laughs> มันเขียนได้ไหม สีขาวมันสักได้ไหมฮะปักลองดูเนี่ยลดอุปกรณ์หรือเปล่า เนี่ยเขามาส่งพอดี ถ้าใส่ได้เห็นไหมตรงเนี้ยมันจะแจ่มมากนะครับ เนี่ยใส่เข้าไปตรงสัน มันใส่ใส่ไม่ได้เนาะ มันจะทำให้ดู
ลอง
อะไร
ลองผิว
ไฮไลท์เหรอ เออว่ะเอาฝั่งไหนทำไมเป็นแบบเนี้ยคุณนุ่น ทดสอบสิ อันนี้มันมันเหลาไหมหรือว่ามันใส่ใช้
ลองเอาไว้
ใช้ได้สองฝั่งเหรอ ไม่ได้นะ ก็ มันเขียนอะไรอุ้ยได้เฉยเลย มันใช้เขียนอะไรฮะไอ้พวกเนี้ย อ่าทีนี้หมุนยังไงฮะหมุนนี้นะอ๋อ อ่ะถ้าสมมุติว่าผมให้ดูอย่างหนึ่งก็คือ ร่องลึกเนี่ยถ้าเราใส่ ให้บังไว้เนี่ย ไฮไลท์ขาวเข้าไปนะฮะมันจะดูลึกกว่าเดิมผมไม่บังนะ อ่าอย่างเช่นตัวนี้ ใส่เข้าไปนิดนึงอันนี้คือการเมคละ เอามันต้องเหลาไหมฮะ มันคืออะไรเนี่ยทำไมเขาเอาตัวนี้มาให้ นี่ฮะนี่นี่ผมใส่เข้าไปแบบนี้แหละ ไฮไลท์จริงๆเลยอันนี้ อันนี้ผมเมคเข้าไปหน่อยนะครับเออเออว่ะ เนี่ยอย่างนี้นะครับแล้วค่อยถูเอา เนี่ยอย่างเงี้ยปุ๊บแล้วก็อย่างวัตถุที่ ม้วนไปด้านหลังยังไม่จบควรใส่ reflect แสงเดี๋ยวถูเอา ปุ๊บอ่าแล้วถูนิดนึง มันจะดูแยกวัตถุออกจากกันด้วยนะครับตัวนี้ แล้วก็อย่างเงี้ยนะฮะหน้าใส่ นี่ฮะปึ๊บ ถูเอา นะฮะถ้าเราใส่ไฮไลท์ได้ มันยิ่งทำให้งานแบบ เล่นกับสายตามากขึ้นนะผมก็ใส่ไปนิดนึง นี่เห็นไหมมันจะดูดู มีความนูนความเว้า เนี่ยใส่อันนี้เมคละผมใส่เมคเพื่อแยกวัตถุด้วยนะครับอย่างเช่นมันทับซ้อนกันเนี่ยใส่ตรงขอบ อันนี้แสดงว่าเราจับความเข้าใจละเห็นไหมมันจะดูทับซ้อนกันมากขึ้น แล้วก็ไม่งั้นมันจะแห้งไปวัตถุนั้นไม่มีสันแสงตกกระทบอย่างนี้นะครับ นะผมจะใส่เพื่อให้มันเกิดสันแสงตกกระทบ เข้าไป เนี่ยอย่างนี้นะครับ มันแห้งไปถ้าอย่างนี้ใส่ได้แต่หนังเทียมมันอาจจะ อย่างว่าเนาะมันสักไม่ได้ <laughs> ทีนี้เราก็ใส่เข้าไปหน่อย ให้ดูให้ดูมีความวาวของวัตถุ อะไรมันมันเท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบบาท
ซื้อที่ไหนครับ
ซื้อที่ร้านเครื่องเขียน
โอ้ถ้าอย่างนี้โอเคเลย ผมเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย อ่าเนี่ยอย่างเงี้ย ปุ๊บ เดี๋ยวให้ เนี่ยถ้าเราสักคนจริงก็อย่างนี้แหละครับใส่ใส่แบบนี้เข้าไปหน่อยให้งานไม่แห้ง สันที่มันโดนพวกเหลี่ยมสว่างนะ พอใส่ตรงวัตถุแตกร้าว ร่องลึกเนี่ยมันจะดู มีความลึกมากขึ้น อันนี้คือการเมคละเนี่ยคือการเมค ใส่ไปนิดนึง อย่าให้มันลอยมากนะครับเหมือนเหมือนใส่อย่าให้มันลอย ถ้าผมต้องการให้มันวัตถุนั้นวาวจัดนะครับกำหนดแสงเหมือนเดิมครับภาพก่อนสักก่อนวาด หาเหลี่ยมแสงปุ๊บปะทะ ผมก็จะหาแบบนี้ เข้ามาเป็นหลักในหัวหลังจากนั้นก็ นึกมิติแล้วว่า ตรงนี้โดนแสงใช่ไหมครับถ้ามันโดนแสงปุ๊บปะทะก็ปะทะไปเลย ปะทะปุ๊บปะทะ ให้มันมีการปะทะแล้วก็ถ้าเป็นวัตถุวาว ก็ขีด contrast จัด ตัด ตัด นี่นะฮะ วิมันวาวคือ แต่มันใส่ไฮไลท์ได้ฮะ แล้วก็ อันนี้มันแห้งไปเพราะฉะนั้นใส่สันเวลาใส่ขอบเนี่ยจะช่วยแยกวัตถุออกจากกันนะครับ สังเกตงานที่เขาเขียนเห็นไหมเขาจะใส่ขอบ เพื่อจะได้แยกชิ้นนี้ออกจากชิ้นนี้นะครับหลายๆชิ้นเนี่ยที่มัน ดูอย่างเงี้ยมันจะกลืนกันง่ายเพราะฉะนั้นเขาจะใส่แบบเนี้ยใส่เว้น อย่างเงี้ยเว้นออกจากกันเว้นออกจากกัน นะเว้นออก เพราะไม่งั้นกลืนกันหมด นี่แล้วก็เกลี่ยมันนิดนึงให้ดูเนียนๆนะครับ ไม่งั้นมันจะดูกลืนกันไปนะครับก็แม้กระทั่งอย่างเงี้ยมันคือการทับซ้อนเขาก็จะใส่ ใส่เพื่อให้เว้นออกจากกัน นิดนึงเพราะว่ามันมีอารมณ์ของการทับซ้อน อย่างเงี้ยฮะ แยกออกจากกัน reflect แสงเนี่ยมันจะแยกวัตถุออกจากกันด้วยนะครับเนี่ย เห็นไหมแยกออกจากกัน แยกออกจากชิ้นนี้กับชิ้นนี้อยู่คนละมิติ เนี่ยใส่เข้าไปด้วย อย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมแยกออกจากกัน เพราะไม่งั้นกลืนกันมันจะเป็นรอยขีดข่วนเนี่ย เนี่ยแล้วก็แยกออกคนละมิติ ใช้ highlight reflect แสงนะครับแยกออก เว้นนิดนึงสังเกตเขาจะเว้นเห็นไหมเว้นเว้นไว้เพื่อ ไม่ให้วัตถุนั้นมันดูกลืนกัน จุดเหลี่ยมรับแสงนะครับ ก็กำหนดถ้ามันใกล้สุดจ้าสุดเนี่ยมันก็ต้อง ให้แตกต่างหน่อยนะครับอย่างเช่นถ้ามันถ้าเรากำหนดแสงมาหลักๆบนนี้ แสงตัวนี้ก็ต้องใกล้สุดให้มันจ้า กำหนดมาแล้วก็ฟัน ฟันปึ๊บฝั่งหนึ่งเข้มฝั่งหนึ่งอ่อน ฝั่งหนึ่งเข้มฝั่งหนึ่งอ่อน เจ็ดทับซ้อนแยกออกจากกันนะถ้าใส่ไฮไลท์แยกออกจากกันแยกออกจากกันเนี่ย นะ แยกออกหมดเลยนะครับเว้นก็ได้ครับเวลาที่เราสัก เนี่ยแล้วก็ เกลี่ยให้มันอย่าให้มันลอย อ่าทีนี้มันก็จะดู realistic มากขึ้น เนี่ยถ้าอย่างนี้มันแห้งใช่ไหมครับถ้าเราสักคนจริงก็ใช้สีขาวก็ได้นะครับ พวกขอบแบบนี้ พวกขอบแบบนี้เพื่อที่มันจะได้ไม่กลืนกันฮะใส่ไปนิดเดียวมีผลกับสายตาละ เนี่ย นี่อย่างนี้แล้วก็พอโอ้โหทีนี้ realistic มากขึ้น เหมือนกัน แสดงว่าผมใส่ตามความเข้าใจคือ หนึ่งใช้ใช้ แยกระดับชิ้นของวัตถุสองก็คือ ใช้ในเรื่องของ มิติของความลึกสามก็คือถ้าเป็นวัตถุวาวก็จะใช้แสงคอนทราสต์ตัดชัดเจนอย่างเช่นอย่างเงี้ยสมมติเป็นโลหะ เป็นโลหะ นะก็ต้องตัดสันแสงชัดเจน อย่างเงี้ยนะครับเพื่อให้ดู เป็นโลหะขึ้นนะครับเหมือนกันเมค นะเนียนเลยถ้าถ้าให้ความเนียนมันเช่นอย่างนี้ ตาที่เป็นวัตถุวาว ยังต้องมีความใสความวาวอยู่นะครับเวลาทำตาก็ ตัวนี้ก็คือ ให้มันมีลูกแก้ว ผมก็จะเมคให้มีลูกแก้วเข้าไป แล้วก็หัวตามันจะมีน้ำตามีความเป็น ไม่ไม่แห้งนะครับ ในเงามืดยังมีรีเฟล็กแสงเพื่อแยกให้มันดูม้วนไปด้านหลังนะ เห็นไหม วัตถุที่ม้วนไปด้านหลังยังไม่จบเราต้องใส่แสงตกกระทบ ย้อนกลับมาเพื่อให้งานดูกลมไปต่อ อย่างนี้นิดนึงนะครับ ทีนี้ ก็อยู่ที่ช่างละเก็บรายละเอียดเห็นนะฮะสันแสงสันแสง ของคุณเคนเยี่ยมมากเลยชิ้นต่อไปก็จะเป็นอะไรที่ ได้ในเรื่องของมิติของแสงเงาอันนี้เราจะได้เรื่องของพื้นผิวการทับซ้อนและแตกร้าว ตรงไหนผมอยากให้มันดูลึก เนี่ยอย่างเช่นถ้าจะให้มันดูลึกก็ต้องใส่เข้าไปด้วยพวกอย่างเงี้ย เห็นไหมฮะไม่งั้นแต่อารมณ์ของคุณเคนทำเนี่ยสวยแล้วนะครับมันดูดูเป็นรอยแตกร้าวไม่เรียบ บางคนทำรอยแตกร้าวแบบเรียบมันดูแล้วไม่สมจริงใช่ไหมฮะ ก็จะใส่ประมาณนี้ โอ้ดูในอันนี้มันเงาวับเลยทีเนี้ย ก็คือ ของคุณเคนเยี่ยมมากครับเกือบเกือบชิ้นนี้เกือบทิ้งกันไปแล้ว ทีนี้มาดูว่า มิติของเงามืดเงาลึก ตัวนี้มันกวนสายตาเนี่ยฮะถ้าอย่างเงี้ยเพราะว่าเส้นผ่าสเปซที่ว่างเนี่ยผมว่าให้มันนุ่มฟุ้งเนี่ยมันจะดูอย่างเงี้ยโอเค ก็คือใช้ ถ้าถ้าใช้เข็มแบนทำได้จะยิ่งดีมากครับเพราะว่าเข็มกลมเนี่ยบางทีมันยัง มันยังอันนั้นเนี่ยฮะ มันยังดูคมนะฮะบางทีเราใช้เข็มแบนครับสไลด์เลย ก็เดี๋ยวผมผ่าให้ดูเดี๋ยวผมเอาตัวนี้สต็อปกัน โอเคจบเมื่อกี้ถ่ายไปหน่อย